ตัวเลขการส่งออกของไทยเดือนตุลาคมขยายตัวได้สูงถึงร้อยละ สิบสี่จุดหก นะครับ เป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในรอบ สิบเก้า เดือน มีสินค้าหลายประเภทที่ส่งออกได้ดีขึ้น แล้วก็ประเมินกันแบบนี้ด้วยนะครับว่าถ้าหากว่าโมเมนตัมของการส่งออกยังเป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปอีกในช่วง สอง เดือนสุดท้ายของปี ก็มีลุ้นครับที่การส่งออกของเราจะโตได้ถึงร้อยละ สี่ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงกว่าเป้าที่ตั้งเอาไว้ด้วยครับ ข้อมูลจากสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์รายงานภาวะการค้าระหว่างประเทศของเดือนตุลาคม พบว่าการส่งออกมีมูลค่า สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ สูงที่สุดในรอบ สิบเก้า เดือนครับ คิดเป็นอัตราการขยายตัวร้อยละ สิบสี่จุดหก จากเดือนเดียวกันของปีก่อน ซึ่งก็สูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ว่าจะขยายตัวเพียงร้อยละ ห้าจุดหนึ่ง ถึง หกจุดสาม เท่านั้นครับ ส่วนการนำเข้าเดือนเดียวกันมูลค่าอยู่ สองหมื่นแปดพันสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขยายตัวร้อยละ สิบห้าจุดเก้า ก็ทำให้เดือนตุลาคมไทยเราขาดดุลการค้าอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ส่วนมูลค่าการส่งออกของไทย สิบ เดือนแรกของปีมูลค่าอยู่ สองแสนห้าหมื่นสามร้อยเก้าสิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขยายตัวร้อยละ สี่จุดเก้า การนำเข้ามูลค่ารวมคือ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขยายตัวร้อยละ หกจุดหก ครับ ภาพรวม สิบ เดือนแรกของเราประเทศไทยเราขาดดุลการค้า หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทางคุณพูนพงษ์ นยนาภากร ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าบอกนะครับว่าปัจจัยหนุนสำคัญที่มีผลต่อการส่งออกของไทยเดือนตุลาคม มาจากการเติบโตของการค้าโลกในกลุ่มสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งช่วยหนุนการส่งออกสินค้าของไทยที่อยู่ในห่วงโซ่การผลิตให้เติบโตได้ดีตามไปด้วย การบริโภคของประเทศคู่ค้าหลักๆก็เติบโตมากขึ้น และการสั่งซื้อสินค้าวัตถุดิบเข้าสู่คลังสินค้าของภาคอุตสาหกรรม รวมไปจนถึงการสั่งซื้อสินค้าทุนเพื่อรองรับกำลังการผลิตก็เป็นปัจจัยสำคัญด้วยเหมือนกันครับ คุณพูนพงษ์ย้ำว่าจากสัญญาณการส่งออกที่เร่งตัวขึ้นทำให้มองว่าแนวโน้มการส่งออกไตรมาสที่สี่จะเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่งครับ เพราะฉะนั้นกระทรวงพาณิชย์จึงคาดการณ์ว่าการส่งออกไทยปีนี้มีลุ้นว่าจะโตได้ถึงร้อยละสี่ ซึ่งเกินเป้าที่ตั้งไว้ร้อยละสอง คิดเป็นมูลค่าแตะ สามแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ปัจจัยบวกที่สำคัญจากการฟื้นตัวของภาคอุตสาหกรรมของประเทศคู่ค้า การใช้นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายมากขึ้น การเติบโตของการส่งออกสินค้าเกษตรและอาหารไทย โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลและฤดูการท่องเที่ยวปลายปีประกอบกับต้นทุนโลจิสติกที่เอื้ออำนวยจากการปรับลดลงของค่าระวางเรือ ย้ำว่าถ้าในช่วงที่เหลืออีก สอง เดือนครับ ไทยเราสามารถผลักดันให้การส่งออกเติบโตได้ถึงเดือนละ สองห หมื่นสามพันสี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐทั้งปี ก็มีโอกาสที่เราจะเห็นการขยายตัวได้ร้อยละ สี่ แน่นอนครับ แต่ว่าการส่งออกของไทยเรายังต้องเจอกับความท้าทายหลายเรื่องเหมือนกันครับ อย่างเช่นความไม่แน่นอนของนโยบายการค้าสหรัฐในอนาคต ความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน สถานการณ์ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังคงดำเนินอยู่ รวมถึงผลกระทบจากการปรับเปลี่ยนนโยบายการส่งออกข้าวของอินเดีย ที่อาจจะส่งผลต่อการส่งออกข้าวไทย ซึ่งกระทรวงพาณิชย์จำเป็นจะต้องเฝ้าติดตามและวิเคราะห์ปัจจัยเหล่านี้อย่างใกล้ชิด เพื่อหาแนวทางรับมือที่เหมาะสมต่อสถานการณ์ต่อไปครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทั้งรายการสด และก็คลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ